흔들어. Love me, oh, I just say
น่ารัก
love, oh, 알잖아.
สวัสดีนะครับทุกคนจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกในช่องที่ Reaction และวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้เป็นวันที่ 10 วันนี้นะครับเป็นวันที่ 10 กันยายน ซึ่งเป็นวันที่พี่ลิซ่านะฮะได้ปล่อยเพลงแรกและเป็นเพลงเดี่ยว ทุกคนจะบอกว่าตื่นเต้นมากคือจะบอกว่าดูไปแล้วรอบหนึ่งแต่ มันจึ้งจนรู้สึกว่าอยากจะทำคลิป reaction อันนี้ก็คือต้องไปเอามือถือเก่าของพี่สาวมาเปิดคลิปนะฮะจะต้องชาร์จแบตไว้แล้วก็เอามือถือตัวเอง iPhone 11 นะฮะถ่ายเพลงเดี่ยวของพี่ลิซ่านะครับอัพคลิปมาแล้ว 2 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้นะฮะยอดวิวทะลุไปถึง 14 ล้านวิวแล้ว ทุกคนจึ้งมาก ก็เลยเดี๋ยวจะมา reaction กันซึ่งจะบอกว่าเป็นการ reaction ที่แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนี่ก็คือเป็นสภาพที่แบบ ชุดอยู่บ้านนะฮะหน้าล้างแล้วนะครับแต่น้ำหนึ่งก็คือยังไม่อาบนะฮะ เดี๋ยวทุกคนมา reaction ดูตอนนี้เพราะให้ดูเมื่อกี้นะฮะยอดวิว อยู่ที่ 12 ล้านแต่ว่าณตอนนี้นะครับ 14 ล้านแล้วซึ่งปังมากตอนนี้ก็คือ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าทุกคน มาฮะ มีโฆษณา เปิดเสียงให้สุดนะฮะWhat happened วิมาแล้ว
내 뒷모습 넌 바로 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
รู้ป่าวว่าตอน เห็นครั้งแรกอะรู้เลยว่าเดี๋ยวเทนผมหน้ามาและผมสั้นปะบ่าต้องมา
머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn burn burn. 그때 난 네 갈증을 해소할 샴페인. Sip sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 발이 받들어. Want you to ring the alarm. 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
วิผมยาว ผมยาวดีมาก
Say LALISA love me, LALISA love me. Call me LALISA love me, LALISA love me. Oh, 알잖아 attitude.
ท่อนเนี่ยเท่มากเลยอะ
뭐 어쩌라고 The loudest in the room.
อุ้ย
Just say LALISA love me, LALISA love me. Call me LALISA love me, LALISA love me. Oh, 알잖아 attitude.
เท่มากเลยท่อนเนี้ย
뭐 어쩌라고 The loudest in the room.
Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up.
เท่มากพูดแล้วเล็บอะ
Put that shit on stereo, everyone else on very low.
เล็บต้องเป็นเทรนด์อีกแล้วเนี่ย ในเมืองไทยอะ
Protected like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. If anybody coming for my man. Gotta catch a case, gonna be my hand.
หุย
Bam, bam, bam. Hit after hit, the rocks to my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
เก่งเนาะ
Say la, lisa, love me, la, lisa, love me.
เนี่ยท่อนเนี้ยมันน่ารักอะเออ
Lisa, love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say la, lisa,
น่ารัก
love me. Call me la, lisa, love me, la, lisa, love me. Oh, 알잖아 attitude
คุยน่ารักมาก
뭐 더 어쩌라고
ท่อนเนี้ย
The loudest in the room. 누구와도 비교 못해 그래봤자 you gon' still love me. You need some LALISA. 지금 너 의 두 눈 앞에 서 있는 내 이름을 기 억해.
คือในหนึ่งเพลงอะ มีไปแล้วกี่ลุ ค
Love you some LALISA.
อันนี้ขนลุกมาก
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat.
อันนี้ขนลุกมาก
Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. LALISA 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 하늘 위 당당해.
เฮ้ย
LALISA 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 저들은 날 원해. LALISA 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 catch me if you can.
คือเป็น 3 นาทีที่คุ้มมากเพราะว่า เป็น3 นาทีที่พี่ลิ
LALISA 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 LALISA.
ซ่าแบบมีหลาย character หลายลุคมาก
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
หุยเปลี่ยนอีกแล้ว
Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude
ขนลุกนะ
뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude
เก่งเนาะ
뭐 더 어쩌라고
คือทั้ง production ทั้ง
The loudest in the room.
แบบ พี่ลิซ่าเองอะเก่งมากเลยอะ หุยคุณจบแล้ว LALISA คุณ ขนลุก ดีมากทุกคน เพลงของพี่ลิซ่านะฮะกระแสดีตั้งแต่ตอนที่มีการปล่อย teaser นะฮะแล้วก็ปล่อยคลิปสั้นๆใน IG ของพี่ลิซ่าซึ่งโอ้โหคนแชร์กันแบบเยอะมากแล้วอย่างที่ทราบกันดีว่าแบบว่าทางฝั่งของ JYP ครับเวลาเขาจะปล่อยผลงานศิลปินทีคือเขาจะแบบ มีเป็นบางท่อนบางส่วนเล็กๆน้อยๆมาที่ทำให้แบบแฟนเพลงแบบลุ้นและรอดูซึ่ง ทุกคนเป็นการเปิดตัวเพลงเดี่ยวของพี่ลิซ่าและเป็นครั้งแรกที่แบบ จึ้งมากคือเป็นปรากฏการณ์มากคือจะบอกว่าแบบหน้าฟีดคือมีแต่คนแบบขึ้นโพสต์ พี่ลิซ่าทั้งนั้นแล้วก็ทุกคนเชื่อเถอะทั้งเรื่องทรงผมการแต่งตัวเทรนด์แฟชั่นอะไรต่างๆเดี๋ยวมันจะ fever มากๆเพราะตอนนี้ก็คือแบบยอดวิวขึ้นเร็วมากตอนนี้ก็คือ14ล้านแล้วเดี๋ยวนึกออกปะเดี๋ยวคิดว่าภายในวันนี้น่าจะทะลุแบบเกือบ20เพราะตอนนี้คือยอดวิวก็แบบ ไปสูงมากนะฮะรวมถึงแบบว่าใน Twitter เองนะฮะก็มีคนมาแบบนะฮะวิเคราะห์ต่างๆ ในส่วนของแบบว่างาน MV ชิ้นนี้รวมถึงในเพลงชิ้นนี้คุณ ดีมากขนลุกคือขนลุกถึงขั้นที่แบบ ไม่ได้ปวดขี้นะหมายถึงว่า คือพอเห็นว่าอัพปุ๊บก็คือแบบอยาก reaction เลยนะฮะซึ่งอันนี้นะฮะก็เป็นคลิป reaction แรกนะครับในช่องของตามติดตอม Channel นะฮะผิดพลาดประการใดนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอันนี้คือแบบ มันรู้สึกว่ามันต้อง reaction เลยนะเดี๋ยวนี้มันรอไม่ได้แล้วดีมาก ถ้าถามว่า ชอบลุคไหนพูดตรงว่า เลือกไม่ได้นะฮะชอบทุกลุคใน MV เลยเพราะรู้สึกว่าทุกลุคมันมีความวาไรตี้แล้วก็ในขณะที่ดูอ่ะมันเป็นการดูที่แบบไม่ส่งเสียงเพราะว่า คือมันกำลังเป็นความรู้สึกของคนอ้าปากค้างเพราะแบบ คือใน3 นาทีกว่าคุณสามารถ เปลี่ยนลุคได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็รู้สึกว่าเออทั้ง production เองทั้งทีมเพลงทีมออกแบบต่างๆเก่งเนาะในการที่ดีไซน์ทุกอย่างออกมาได้แบบ ได้ดีอะนะฮะก็ สำหรับคลิป reaction ในวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัว ลาไปก่อน นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy คลิปนี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะครับแล้วก็ ครั้งหน้านะฮะเราจะมีคลิปอะไรหรือเราจะมา reaction อะไรอีกก็ ติดตามดูนะฮะ นะครับ
You cannot see me 어떻게 하는지 다.